แม่ซื้อเล่นกับแม่ซื้อ
ก็ดี
เฮ้ยโอปิดประตูเดี๋ยวนี้ ยิ้มสิลูกยิ้มยิ้มสิขายิ้ม
ต้องจับตรงนี้นะ
อ่ะ เนี่ยอิ่มแล้วไม่เลยเลย
แนะ ถ้าจับตรงเนี้ยเขาจะยิ้ม
แม่ยิ้มละยิ้มละ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ต้องจับข้างแก้มเขาจะยิ้ม
ยิ้มละยิ้มละ
เฮ้ยหน้าเหมือนแกว่ะในเนี้ย
นี่ต้องจับอย่างนี้เขาจะยิ้มจับตรงเนี้ย
นั่นไงนะ
โอเคพี่แค่นี้ก็ได้ขอบคุณมากครับ
เอาผ้าอันนั้นออกดิ
มือนะคะ
มือเหี่ยว
น่ะดูดิ้นอีกแกมือไอ้นั่นแหละบิดขี้เกียจโชว์
ว่าไงอะโอ พี่จำว่าไง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เนี่ยชอบทำท่าเนี้ย
ไอ้กล้องมา
เอาไก่หน้าผาก
ก็ลองคุยดู
ก็ไม่ดิ้นจริงๆนะ
แม่ดึงเสื้อนะขึ้นไปดิ
ก็ต้องลองคุยดู
ทำไมเขาจะใจร้ายขนาดนั้นเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ คือที่พูดก็คือแบบมัน4 วันแล้วไง ถ้าอยากจะลาพี่ต้องเข้าไปเขียน
เขาจะเล่นวาง
คือยังไงอ่ะมันก็ต้องมาวันจันทร์